สวัสดีครับ ผมต๋องจากสวนหอมหอมพันไม้นะครับ อันนี้ต้นหมอนทอง อายุสองปีนะครับ หมอนทองเสียบยอด
แรงมาก
อายุเข้าได้สองปี นี่จะประมาณนี้นะครับกก กกจะประมาณนี้แล้วก็ ความสูงเยอะ ประมาณ สามเมตร ประมาณสามเมตรได้อยู่ สามเมตร ตอนนี้ผมเอามาลงปลูกนี่ น่าจะเป็นกิ่ง
กิ่ง
น่าจะเป็นกิ่งข้าง ไซส์เนี้ย
อันนี้เอากิ่งข้างมาปลูกนะคะ ต้นไซส์สองปี
ลักษณะ ลักษณะกิ่งข้างเขาจะ เนี่ยต้นนี้ก็กิ่งข้างนะครับ อายุเท่ากันเนี่ย ลักษณะกิ่งข้างกิ่งข้างยอดเขาจะ เนี่ยนะครับ ประมาณอย่างนั้น ลองลองซูม ประมาณนี้ พอครบสองปีแล้ว กิ่งเขาจะ
จะ
หาแสงเองครับ
จะหมุนหาแสงเนาะรอบ ก็กลายเป็นกิ่งกระดงใช่ไหม
ใช่
อันนี้
จะกลายเป็นกิ่งกระดง ถ้าครบสองปีนะ
เป็นทรงพุ่ม
จะกลายเป็นทรงพุ่มเอง แต่ลักษณะยอดใหม่เขาก็จะเป็นแบบกิ่งข้างนั่นแหละ จะเป็นกิ่งข้าง แล้วพอเขากิ่ง
ตรงปลายยอด
กิ่งเขาแก่ปุ๊บเขาก็จะ วนหาแสง วนหาแสง
กลายเป็น
กลายเป็นทรงพุ่ม เหมือนกิ่งกระดง ตอนนี้เดี๋ยวอันนั้นมัน น้องอ้าว
ใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อย
อันนี้ ทรงนี้ก็กิ่งข้างนะครับผม ปลูกมา ครบสองปีสองปีกว่าๆแล้ว
วันนี้จะมาทำอะไรใส่ปุ๋ยใช่ไหม
วันนี้จะมาใส่ปุ๋ย
อ่ะ
นี่นะครับ ต้นอายุประมาณสองปีนี่ผมจะใส่ให้ประมาณ สองกำมือ กำมือนี่นะครับไม่ใช่กำมือใหญ่นะครับประมาณนี้ เวลาโรยผมจะ โรยรอบ รอบทรงพุ่มเลย นี้ฝั่งหนึ่งแล้วก็ มันจะพอดี พอดี
โรยรอบๆทรงพุ่มนะคะนี่ประมาณ ใบกิ่ง ประมาณนี้ก็โรยแบบประมาณนี้ใช่ไหมโรย
ถ้าเราอยากจะให้มัน
เมื่อกี้กี่กำมือนะ
สองกำมือ
ต้นเมื่อกี้สองกำมือ
ถ้าเราอยากจะให้เขาแบบ เป็นทรงพุ่มไวๆก็เน้นตัดยอดนะครับ นี่ผมตัดยอดไปรอบนึงแล้ว ลักษณะ ลักษณะตัดยอดจะเป็นอย่างนี้ จริงต้องไปฝั่งนู้นด้วย เห็นไหมนะแล้วก็ต้นต้นใหญ่ด้วย
อืม
เจนต้น ต้นนี้เขาก็ตัดยอดเลย ถ้าเห็นนะเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจเอาไม้ เดี๋ยวจะเอาไม้แหย่
อันนี้ก็ตัด
อันนี้จะ
ตัด
ที่ตัดยอด
ตัดยอด
พอความสูงประมาณสองเมตรแล้วก็ต้องตัดเลยตัดยอด จะเห็นไหมเนี่ย คอยตัดยอด จะลักษณะงออย่างนั้นอ่ะ เป็นเพราะตัดยอด แต่เขาจะได้ทรงพุ่มไว เนี่ยจะได้มามาดูตรงนี้อ่ะ
ต้นนี้
อันนี้เป็น
ปลูกคู่ใช่ไหม
ตัวนี้ก็ตัดยอดมาแล้ว นี่ผมก็ใส่อย่างนี้เหมือนกัน ตอนนั้นเขาใส่ยังวะ
ยัง
ใส่สองกำมือ เอ้าน้องใส่ไปแล้วอ่ะ มีเด็กใส่ให้แล้วครับ ผมจะไล่